มาเป็นเขกรับเชิญในรายการซานิบ้าได้เบาทางช่อง ยูทูบ One Playground สำหรับนางเอกร้อยล้านอย่าง ไอซ์ ปรีชญาโดยเธอได้ออกมาเปิดใจเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตและเรื่องความรักไอซ์เผยว่าตัวเองเข็ดลัวคนในวงการบันเทิงไม่ต้องมาจีบไม่เอาแล้วมีคนในวงการมีลูกเมียแล้วทักมาจีบด้วยหน้าสื่อรักกันสุดฤทธิ์เขามาจีบเนวๆช่วงนี้ทะเลาะกันอีกแล้วถ้าเป็นเราก็คงดีนะเราคงเข้ากันได้เขาเกริ่นด้วยปัญหาต้องการคำปรึกษาพอเจอแบบนี้เราไม่คุยแล้วล่าสุดก็มีอีกแต่งงานมีลูกแล้วคนในวงการ DM มาบอกว่าถ้าเป็นหนูอะพี่อยากโสดบุคลิกเขาเป็นคนไม่เจ้าชู้รักลูกลงไอจีอะไรแบบนี้เขาก็บอกว่าหนูไม่ต้องห่วงนะพี่เก่งปิดข่าวได้หนูอยากได้อะไรพี่ให้หมดเลยถ้าบอกชื่อจะร้องว้าว อ่านหัวข้อข่าวเพิ่มเติมสีหน้าอิ่มสุขชาวเน็ตจับโป๊ะคู่ซุปตาดังแอบออกเดทไม่มีรูปคู่แต่รู้ว่าไปด้วยกันกรณรงค์เดชอัปเดตความหล่อหลานชายสุดที่รักอีกหนึ่งทายาทหมื่นล้านหลักฐานเด็ดมัดตัวคู่จิ้นดังหรืองานนี้จะแอบปลูกต้นรักนอกจอเปิดภาพล่าสุดดารารุ่นใหญ่นั่งวีลแชร์ออกจากโรงพยาบาลสีหน้ายังไม่สู้ดี